โอ้โห ป้ากระซัดบนฮอเลยดิ อยากจะบินมากๆมั้ง
I sniped one out of the heli.
ก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมานะครับกับคุณป้าอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ยิงสไนเปอร์แม่น จนหลายคนคิดว่าป้าแกใช้โปร และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นที่โด่งดังขึ้นมานะครับกับคุณป้าอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ได้เล่นเกม Call of Duty Warzone ครับ และใช้สไนเปอร์ยิงศัตรูแม่นมากๆครับ จนหลายคนเนี่ยคิดว่าป้าแกเนี่ยยิงคมไปเปล่าใช้โปรปะเนี่ยคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากป้ามิเชลครับอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนี่แหละครับ และชื่อในเกมของแกเนี่ยชื่อว่า Tactical Grandma ครับ ซึ่งป้าแกก็เป็นเกมเมอร์และสตรีมเมอร์นี่แหละครับ และเกมที่ป้าแกเล่นบ่อยๆเนี่ยก็คือ Call of Duty Warzone ครับ และปืนที่ป้าแกถนัดชอบใช้มากที่สุดภายในเกมเนี่ยก็คือปืนสไนเปอร์ครับ และยิงโคตรที่จะคมครับ แม่นจนขนาดที่หลายคนเนี่ยคิดว่าป้าแกใช้ hack ด้วยซ้ำครับ และจะคมแค่ไหนเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้า TikTok ของคุณป้ามิเชลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Tactical Grandma นั่นเองนะครับผม คือคุณป้าคนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคุณป้าแกก็อายุแบบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ปีแล้วครับ ใกล้เกษียณอยู่แล้วฮะ แกชอบเล่นเกม Call of Duty Warzone มากๆครับ และแกเล่นสไนได้โหดมากๆครับ โหดจนขนาดที่ว่าหลายคนที่เจอแกยิงไปเนี่ยหาว่าแกใช้ hack cheating ใช้โปรบ้างครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าป้าแกเนี่ยเล่นด้วยฝีมือล้วนๆครับ แต่ว่า ด้วยความที่ปืนที่แกใช้เนี่ยคือสไนเปอร์ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าสไนเปอร์ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยมันใช้ยากอยู่แล้ว ด้วยความที่ปืนอะไรก็ตามครับที่มันใช้ยากแน่นอนครับ damage มันก็ต้องแรง ถ้ายิงเข้าหัวทีเนี่ยก็มีน็อกก็มี down กันบ้างแหละครับ คือคุณป้าแกเนี่ยยิงโหดมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าครับว่าจะโหดแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูคลิปแรกครับผมได้เตรียมคลิปไว้แล้วครับ คลิปแรกน่าจะเป็นคลิปนี้นะที่มีคนหาว่าแกเนี่ยใช้ cheating ครับ cheating ก็คือการใช้ hack ใช้โปรนั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับ กับจังหวะนี้นะ ว่ามันเวิร์บจนขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
He's running.
ดูครับจังหวะนี้
Missed. Gosh darn it, my shot just off right there we go.
เรียบร้อย
Cheating, dude. This dude's cheating.
He says I'm cheating.
เฮ้ย <laughs> คือไอ้คนที่โดนยิงไปเนี่ย <laughs> พูดออกมาว่า cheating cheating ก็คือถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ hack หรือว่าโปรนั่นแหละครับ คือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่า hack หรือว่าอ่า cheating in game หรือว่าแบบการใช้ hack หรือว่าการใช้โปรแกรมช่วยเล่นนั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหน่อยดีกว่าครับ ผมคาใจอ่ะ มัน cheating ยังไงอ่ะ มันวิ่งไปแล้ว
Missed. Gosh darn it, my shot just off right there we go.
โอ้ยยิงพลาด เข้าหัว ซ้ำเรียบร้อย
Cheating, dude. This dude's cheating.
He says I'm cheating. Oh, buddy.
<laughs> <laughs> คือป้าแกก็เซ็งนะครับที่แบบยิงได้แล้วศัตรูบอกว่า โอ้ cheating ว่ะโอ้ใช้ hack นี่ว่ะแต่ตรงที่ป้าแกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ hack นะ มีมีคนมาดูด้วยเหรอนี่คลิปนี้ มีคนไทยมาดูด้วยนะ โอ้ของจริงจ้าด <laughs> คุณแม่แกผ่านสงครามโลกมาแล้วนะ สุดจริง คือต้องบอกก่อนนะครับว่า อ่า speed speed เกมของเกม Call of Duty เนี่ย มันเป็นเกมที่ไวมากๆครับ และการที่จะยิง snipe เนี่ย มันยิงยากพอสมควรนะ มันไม่เหมือน speed เกมที่แบบช้าๆ อย่างเกม Counter หรือว่า Valo นะครับ Valo นี่ก็ถือว่าไวนะ ในการใช้ skill อะแต่ว่าคือ Call of Duty Warzone มันมีแบบสไลด์ มันแบบสไลด์ยิง หรือว่าการแบบ movement ของเกมมันไวมากๆครับ ดังนั้นการที่จะใช้ snipe ได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่แม่นมากๆครับ เดี๋ยวไปดูต่อฮะ
This is a grandma killed you. What are you gonna do about it?
ดูดิ
Down.
ดูความคมนี้
One's down, one's up. One's outside.
เฮ้ย
He's down.
แกเห็นอะไรอ่ะ แกเห็นอะไรทำไม ทำไมแกวางเป้าตรงกำแพง เดี๋ยว
About it.
โอเค รู้ว่ามี โอเค info ก็คืออยู่บนบ้านหนึ่งตัว
Down. One's down, one's up.
อ๋อ อ๋อ แม่จะไปจับผิดแกซะนั้น ZzMan ก็คือมันกระโดดเมื่อกี้ทุกคน มันกระโดด
One's down, one's up.
เนี่ยเห็นปะมันกระโดด ป้าแกเลยเห็นแล้วก็ล็อกรอ ดูดิ ล็อกรอแล้วก็ peek มา
One's outside. He's down.
เข้าหัวไปดิ โอ้โห ป้าแกล็อกรอเลยนะ ดูคุณป้า เข้าหัวไป
Downed him.
ดาว
Oh my gosh.
ดูมุมมุมเม็ดการเล่นของแกบ้างนะครับ เดี๋ยว วิ่งออกมาหลังบ้าน ยิง ถอย reload โอ้โห
Downed one.
ตาม step ตาม step ทุกคน เฮ้ย นี่อายุห้าสิบหกปะเนี่ย คือ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่อายุมากขึ้นเนี่ย การควบคุมหรือว่าการวางเป้า การ control เมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ย มันยากมากๆครับ และสายตาก็คงจะจะพร่ามัวไปหมดอะคนแก่อะนึกภาพออกปะคือแบบคงแบบทำอะไรเชื่องช้า แต่นี่คือแบบมีการยิงแล้วถอยกลับมาที่กำบัง reload แล้วก็ peek กลับไปยิงใหม่ มีการ reset เป้า ดูดิ เออ เอาบันท้าย ปืนไปแดกนะ
Give me this ram back, baby. He's running.
baby โอเค เดี๋ยวยังไม่ชัดเจนอีกคลิปนึง ผมเตรียมมาแล้ว sniper เฮ้ยเนียบจัด วางเป้าอย่าง clean วางเป้าอย่าง clean จังหวะนี้ ดูทุกคนดู โอ้โห
Got him.
โคตร clean ป้าแกใจนิ่งจริง
Oh, he's gonna think I'm hacking.
Wow.
Oh, oh, from the ground! My guy, my guy goes, wow.
ว้าว
Right, buddy? Grandma killed you.
ว้าว ดู movement ดิ ดูดิ คือศัตรูวิ่งอยู่ ทุกคน ศัตรูวิ่ง อยู่
Oh, I did him dirty. I did him dirty.
เกิน เกินเบอร์ โอเค โอเค
Got him.
ซ้ำไปที
Any, um...
อื้อหือ เฮ้ย reflex ว่ะ reflex วัยรุ่น เดี๋ยวดูดูช็อตต่อช็อตนะครับ คือบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเกมแบบ พวกอันเนี้ย ดูเนี่ย เห็นปะคือป้าแกอ่ะไม่ได้วางเป้าที่ขอบขอบผาเว้ย สังเกตดูนะ แกวางเป้าที่ผาเลยอ่ะ อันเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้เป็น pro player หรือว่าไม่ได้เล่นที่จะแบบไต่ rank จริงจังอ่ะ แต่ดูการวางเป้าของแกก็คือวางที่ขอบผานะ เดี๋ยวดูศัตรูโผล่มานะ แกแบบ flick ไปยิง
Um,
ดูดิ flick ไปยิง ไม่ต้องวางเป้ารอครับ แค่แบบ flick ไปยิงก็พอแล้วครับ
He peeked. <laughs> Sorry. I had to.
สุด จัดทุกคน
He was peeking at me.
คือแกไม่ได้วางเป้าที่ขอบผารอนะ เอ
Oh my gosh.
อยิงดักหน้าไปหนึ่งทีอะด
Get wrecked, nerd!
ิ
He's down.
โอ้โห แต่เนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ยมัน clean จริง เนี่ย
Got him.
โอเค
One's down again.
เดี๋ยวมาดูคลิปนี้บ้าง อันนี้คือเป็นคลิปที่ผมรวบรวมมาเป็นคลิปที่แบบล้านวิวใน TikTok นะครับ ล้านคนดูใน TikTok จังหวะนี้ โอ้โห
He's down.
clean จัด วางเป้าเฉียบๆขอหัวแล้วกัน
Got him.
baby
I shouldn't have shot yet. That was an accident. Extra made.
แต่ละช็อต
Hot.
I got him. I did a thing!
Actually hot. There's another guy.
<laughs>
เฮ้ย บนฮอ โอ้โห ป้ากระซัดบนฮอเลยดิ อยากจะบินมากๆมั้ง
I sniped one out of the heli.
อยากจะบินมากๆมั้ง
They both got up already. So. Downed one on the
ป้าแกเห็นอะไรน่ะ ทุกคน ป้าแกเห็นอะไรเดี๋ยว
right. <laughs> I sniped one out of the heli.
ป้าแกเห็นอะไรวะ
They both got up already. So.
บนตึกซ้าย
Downed one on the right.
ผมไม่เห็นอะไรเลยช็อตนี้ แล้วป้าแกเห็นอะไรวะ มาดูอีกคลิป ดู ทุกคนดู movement ของแกนะ คือสุดจัดเดี๋ยวคอยดู movement โอเคป้าแกได้ข้อมูลแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยคือป้าแกได้ข้อมูลแล้วว่ามีมีศัตรูอยู่ข้างนอกนะแล้วเพื่อนดาวอยู่
They're both pushing Grandma.
ดูใจเย็นมากอะ่ะ ดูดิก็คือไม่ยิงตัวสองเว้ย ปล่อยตัวแรกไปแล้วมายิงตัวสองที่หน้าต่าง แล้วกลับมาซ้ำ ดูดิถอยกลับมา reload ดูดิ
Oh my god.
ศัตรูถึงกับ fuck ดูดู movement
Wait,
ดูลากเป้า
okay.
โอ้โห ดูลากเป้าไปหาตัวแรกตัว สอง
Oh, and you drop down.
โอเคเห็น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 ตำแหน่ง
I got two.
ใจเย็นจัด
Me.
ดูดิ reload โอ้โหใจเย็นจัด
Oh no.
มีเวลา reload ด้วยดู
There's one left.
ชิวชิว ชิว bro What the fuck
Dude, this bullfrog. Woo.
วู้ คือดูดิดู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  โอเคได้ข้อมูลส่องแล้วถอยกลับมาในห้องน้ำนะ
Both pushing Grandma.
พลาดเป้าตัวแรกปล่อยไปยิงตัวสอง reload กลับเข้ามายิง แล้วโอ้โหถอยไป reload เรียกว่านิ่งจัดนะตัวนี้ไม่มีการแบบ
Oh my god.
สวยจัดอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกสักคลิปนึงทุกคน ดู ดีโอ้โหหน้าต่าง
He's down. Oh my gosh. One to the left.
She got him, yeah.
One to the left.
นี่ไง เมื่อกี้
Is there still one in the house?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูอีกทีตรงหน้าต่าง เฮ้ย คือป้าแกฟิกยิงอ่ะป้าแกไม่ได้วางเป้าตรงหน้าต่าง แต่แรกนะทุกคน
Is there still one in the house?
ดูนะ เนี่ย เห็นปะเป้าเป้าแกอยู่ตรงนี้นะ แล้วศัตรูอยู่ตรงนี้เห็นปะ เป้าแกอยู่ตรงนี้ศัตรูอยู่ตรงนี้ แล้วป้าแกฟิกไปยิง
He's down. Oh my gosh.
เอาจัดอะดิ
One to the left.
She got him, yeah.
One to the left.
ดูดิ คมขนาดนี้ไม่หาว่าแฮกได้ยังไงอะ
They're fighting out here.
ดูดิ
I downed that man!
โหนี่ห้าสิบหกเหรอนี่
That man got stuck on the wall.
ก็ขอเม็ด เดียวพอ
Down the one on train. <laughs> Oh my god.
อายุห้าสิบหกแล้วนี่ทุกคน คมจัด
It was a terrible shot.
วางเป้าแบบ clean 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 นะดิ
And bullets in this gun.
Sorry, this guy had dead silence.
เห็นหัวหน่อยๆหัวย่อยๆอยู่ตรงนั้น
Downed him, the one that got her. Or in the middle, whatever you want to say.
He's trying to pick up
ขึ้นรถอยู่ อุ้ย
<laughs>
sniper
Did you just snipe him out the car?
คือใกล้ขนาดนี้ <laughs> ป้าแกยังใช้ snipe ซัดนะ
Downed him, the one that got her.
เดี๋ยวดู ขับรถมาป้า
Or in the middle, whatever you want to say.
แกยังใช้ snipe ซัดนะ
He's trying to pick up somebody.
เปลี่ยน snipe มาซัดระยะนี้
There you go.
คือถ้าซัดระยะนี้คือต้องมั่นใจมากๆว่าจะยิงได้
Did you just snipe him out the car?
เดี๋ยวไปดูอีกช็อตหนึ่งมา
I downed one.
ดูจังหวะนี้ ก็ซัดคาล่มเลยแล้วกันซัด คาล่มเลยแล้วกัน
I downed one.
มาดิ มาดิ
Down two.
โอ้โห
There's two, there's two on there.
ชิวๆ โอ้โห
Down three.
โอ้โห
Nice.
But I think you dropped. I finished one full.
Beat they booty.
Another one drop.
Oh yeah, yeah, I see him.
โอ้
Uh, I got all four of them.
คลีนจัด
Team wipe!
ทุกคน
<laughs>
Grandma is sharing is caring.
I had to get reloaded.
โอ้ โหซัดคาล่มเลยเด้
I down that one.
ก็มาเด้ โอ้ฟิกไปยิง อย่างนี้
Got him.
ห้าสิบหกวะนี่
I got you, lady.
อันนี้เป็นช่อง YouTube ของแกนะครับ Technical Grandma นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ อ่าแก อัดลง YouTube นะครับ ชื่อคลิปว่า Top Sniper นะ เป็น game Call of Duty Warzone เหมือนกันครับ แก stream รู้สึกจะ stream อยู่บน Twitch มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าแกจะได้รายได้จากการ stream ด้วยนะครับ ก็ไม่มากไม่มายนะ ผมไม่แน่ใจว่าแกถ่อมตัวหรือเปล่านะ แกบอกว่ารายได้ไม่เยอะอะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา แกบอกว่าแกรายได้จากการ stream ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ผมมองว่าถ้าแบบอ่าแปลงค่าเงินมาเป็นเงินไทยก็น่าจะเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าคอมแกก็ไม่ได้กากๆอะ
Where I must be the
มาดูจังหวะนี้ บนฮอ บนเฮลิคอปเตอร์
Ooh, I blew him.
เฮ้ย เดี๋ยว ขอ rerun อีกรอบนึง คุณป้า ป้าเห็นอะไรอ่ะ โอ เค ตัวแรกพลาด
Ooh, I blew him. Oh!
ยิงดักหน้า
There goes the accusations again.
เรียบร้อยไปดิ
<laughs> Wow, it's just gonna start all over.
เกิน ไปบางทีอ่ะ บนรถเหรอ เอ้ย บนรถแกก็ใช้สไน ขอซ้ำก่อน อุ้ย
Two are down.
ระเบิดไป เคลียร์ทาง ดูดิ
Down again.
คือระยะนี้แกก็แบบใช้สไนอะเนาะ
He's trying to get his friends to come get him with the truck.
มีคนขึ้นรถเรียบร้อยดิ โอ้โห
Truck driver's down.
คมขนาดนี้
Oh yeah, there's a guy on top. There's a guy on top of hospital. I just saw him.
อือหือเป้าคีนจัด
Down. He's down.
Oh my god.
ค่อยๆเล็ง
Down another one.
ใจเย็นจัด อุ้ย
Down the guy at um, warehouse.
เห็นอะไรน่ะ เอ
I down the one on the hill.
อ
I down the one on the hill.
ขอบปูน
Do it again.
เป้าอย่างคีนทุกคน อ๋อ ตัวแรกปล่อยไป
Down one.
ไปยิงตัวสอง
Like this is, we have to like camp. Oh my god.
เอ้าซุ่มอะไรอยู่ตรงนี้อะ
He's pushing you, May. I think
เออหึ ง
Down, he's down, he's down, he's down.
เป้า clean จัด โหอันนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนนะครับ ถ้าใครแบบเป็นสาย game Call of Duty Warzone หรือว่าเป็นสาย game Battle Royale เนี่ย เรียกได้ว่าก็ไปติดตามป้าแกได้นะครับ Tactical Grandma นะครับ ทั้งใน TikTok YouTube รู้สึกจะมี Twitch ด้วยไหม Twitch ที วี ผมไม่แน่ใจ โอ้ คนติดตามเยอะนะนี่ คนติดตาม สี่หมื่นเจ็ดพัน แก stream มาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงนะ โอเค ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ เรียกได้ว่า คือเป็นคนแก่ที่คมมากๆนะ คือผมเคยทำคลิปคนแก่เล่นเกมไปค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าคุณป้าญี่ปุ่น ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ เป็นอ่าคุณป้าญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เล่นเกม จี ที เอ นะครับ แกก็ใช้จอยเล่นอ่ะ แต่ว่าไม่ได้สายอะไรขนาดนั้นไม่ได้สายยิงคมหรือว่าอะไรแกเล่นเพื่อความสนุกนะ แต่อันนี้อายุ ห้าสิบหก ปีแล้ววางเป้าแบบ clean clean คมคมๆขนาดนี้ และการใช้ sniper ของแกที่แบบคมมากๆ และการเล่น movement ของแกคือ คือเหมือนวัยรุ่นคนหนึ่งอะที่ที่เข้าใจ game พอสมควรนะ แกรู้ว่า mechanic ของเกมนี้คืออะไร แล้วแกสามารถเล่นอะไรได้บ้างอะมีการแบบ peek เข้าไปยิงถอยกลับเข้ามา reload คือตัวแรกยิงพลาดไปไปยิงตัว สอง เนี่ย คือมันการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแกคือแบบเหมือนคนที่ผ่านประสบการณ์การเล่นเกมมาเยอะพอสมควรนะครับ โอเค ผมก็ขอจบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม